<laughs> อิหยังนะเฮ็ดหน้าสบู่ขาดอาลาดอยู่มักหน้าอีกเด้อพี่น้องผู้บ่าวข่อยเอ้ยเพิ่นมักหน้าอีกได้อคุมื้อนี่พี่น้องเอ้ยตายสิถูกเลขบ่เด้มักหน้าท่านผู้ชมคุมื้อนี่อือหำเขี้ยวได้บ่ธรรมดาได้คุมื้อนี้ได้หำเขี้ยวสบายดีเด้อยามเช้าๆพี่น้องสบายดีวันหวยออกเด้อจ้าท่านผู้ชมขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะขอให้โชคให้มานทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อฮะล่าสุดแจ้งข่าวดีแท็กพี่น้องจักสิได้ไปหรือบ่สำหรับออกพริกน้องมอดก็ว่าสิไปวันอาทิตย์วันอาทิตย์ละบัดนี้นะว่าวันพุธพู้นจะให้น้องดีแท็กลงน้ำหลังพี่น้องเอ้ยซ้ำดอกบักพริกเขาก็สิเขาก็สิอันอันนั้นแหละเขาก็สิบ่เอาคนซั่นเอาไผปะโทรมามักหน้าของเก่าแล้วออกแดดจะบ่ใส่หมวกเขาว่าอย่ามาใส่นี่นี่มันสูงพอแห้งแล้วพุ่นๆๆหม้องมันต่ำนะ
ไล่ก็ไล่
อ้าวบ่คือบ่ทักทายพี่น้องอะนะไปเฉย
ใช่เลยเด้
ทักทายแฮ่งบ่ได้ยังโทรถามงานอึกกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ยกับสาวว่ากับน้องแคทตอนนี้นะให้หำแหล่แล้วก็น้องฮิรันน้องนิแท็กไปซ้ำดอกบักพริกผสมดอกบักพริกอยู่แถวนี่แหละพี่น้องอำเภอสนุมานนี่แหละจังหวัดอำนาจเจริญซ้ำๆเพราะว่ามีทางใหม่ไปพี่น้องเอ้ยใครก็ให้เขาอยู่เล่นคันให้เขาเรียนก็บ่เข้ามื้อนี้วันหวยออกพี่น้องโชคดีสุผู้สุคนเด้อเฮ้ยอันมาเล่าความฝันให้พี่น้องฟังแหน่ <coughs>
ทำให้แม่เฒ่าเพิ่นอายุหลานสาวเพิ่นอยู่นำเนี่ยว่าเพิ่นบ่สำบายนะยังโซ่อยู่อยู่ในเฮือนใหญ่
พัน พันเห็นอีแม่พี่น้องเอ้ยพันเห็นเฒ่าแม่พอดีแท็กพันเห็นเฒ่าแม่ยังโซ่อยู่อยู่เทิงเฮือนเจดำพู้นว่าซั่นกฐินนั่งเฝ้าอยู่ว่าซั่นยังโซ่อยู่บ่ยังบ่วิดบ่ว่างอยู่บ่บุญกุศลก็ทำให้อยู่คู่ศีลคู่ศีล <sighs> พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
คือว่าเราสิมาบอกลูก
มาบอกเลขคือบ่เห็นบอกโตโลดสิมานอนโซ่ให้เห็นในความฝันเพิ่นยังโซ่อยู่บ่แต่เฮานั่นบ่ขวัญบ่ค่อยเกี่ยวกันกับเฒ่าแม่นะพี่น้องพันเห็นอยู่สองเทื่อพันเห็นก็อยู่ไกลๆหมู่ๆไม้ๆพี่น้องเอ้ยเอออยู่ไกลกันหลายเฮาบ่บ่ค่อยอันนั้นปานใดกับวิญญาณเนาะพี่น้องกับจิต <coughs> มีแต่พันเป็นลายใหม่พันแต่แนวบ่ได้เงินได้คำพันเอาเลขเอาเบอร์ก่อนเนาะแล้วอีกอย่างเฮานอนก็บ่ค่อยพันปานใดพี่น้องเอ้ย <laughs>
จักหยัง
น่ะ นั่นแหละมันสูงน่ะ
จักพันกันเลย
<sighs>
ลายมันน้อยคนลาย
ซื้อเด้อเลขงูกับเลขนาคท่านผู้ชม เลขงูเห่างูเหลือม สามสองเจ็ดสอง สองเก้าหกเก้า เลขนาคกับสองหกหกหก อ่าสิบตันเก้าสิบตันห้าสิบตัน อันนี้บอกสำนี้เด้อพี่น้องจักถือบ่ถือก็บ่ว่ากันได้ของเว้าไปซื่อๆมัก อันนี้เฮามักเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เลขไทยมื้อนี้สิซื้ออีกอยู่บ่เด้
ฝันวันบักน้อยกับเมียน่ะมามาจอบมาจอบแม่เฒ่า
<coughs> น้อยก็หนึ่งเด้
น้อยกับเมียใหม่
อืม
ขึ้นมาจอบแม่เฒ่า
น้อยก็หนึ่งกับเมียใหม่
แล้วเจ้าเพิ่นหายไปหายป้าเรื่องก็ได้ยินว่าเพิ่นกันว่าหาย
<laughs>
หายว่าหาย
คือสิมาเว้าเอาหยังกูอีกบ่เอากระดูกกูบ่บ่ <laughs>
ลานก็สิได้ยินเป็นคิด
เราหายบ่ในความฝันน่ะเฮ้ยหะหายสิเป็นเสือซะบ่ซะเฮ้ยหึ
ฝันคักเลยอยู่ในเฮือนใหญ่แต่ว่าเฮือนใหญ่น่ะมีเงินสดกว่า
กล้วยกับเก้าเก้าศูนย์อีกแล้วท่านผู้ชมเอ้า
ในหัว
เงื่อนเลขที่กับเลขที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งพี่น้องเอ้ยเลขหน้าคักๆมื้อนี้ว่าสิแกงเขียดพี่น้องเขียดพอน้องหลีดพอมึงลงไปเอาผักให้ข่อยหน่อยเด้อ <coughs> ลงไปเก็บผักอีตู้ให้หน่อยเด้อ
แล้วก็ลงไปเก็บที่ครับ
แล้วก็อันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตอบแชทอีว่าก่อนเด้ท่านผู้ชมเขียดพอน้องหลีดเอามานะ
บ่ได้ตายนี่เขาจะมันตาย
ตายอยู่ตายอยู่
อืมบ่ตายตายอยู่พื้นเน่าหมดเลย
ตายอยู่พื้นเน่าบ่เลยฮะแกงอยู่สองสามเถื่อพุ่นแหละท่านผู้ชมเอาถ่านให้เพิ่นแอบหนึ่งแอบหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทแหละพี่น้องก็เยี่ยงเขียดมาให้กินพี่น้องเอ้ย
เน่าเอาออกตัวเน่าจะกินเด้อ
บ้าตัวเน่าเขาก็ลวกใส่กันเลยมันบ่ได้เน่ามีแต่สิเทใส่อัน
นี่จะยังลวก
เทใส่หม้อ
ลวกลงนี่แล้วแหละมันสิลวกก็เทออก
ลงไปเก็บผักก่อนป้านี่ละบ่เต้นไปบ่เฮ้ยซ้อมไปเด้อลงไปเก็บผักก่อน
กินคือบ่ลุก
เจ้าฮู้บ่ว่าเขาสิแกล้งสิหยังเขาสิแกล้งสิขี้เหล็ก เขาได้ปั้นหนึ่งค่ะ เป็นเห็นก็แซ่บแหละ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกเด้อพ่อ เสียงปากเลอะท่านผู้ชม โอ้ย ว่าสิเอาผักมาบงยังบ่ได้บงอยู่โอ้ย ความคาดบังเกิด ป๊าดโคตรงามเลยอะ ผักซี่พี่น้องผักซี่พร้อมปอจะแม่นงาม อืมท่านผู้ชม งามขนาดเลย พูนะ อันนี้มันถึงน้ำหมอกนะพี่น้องขาวๆนี่ เดนะ อืมพอเมืองสมางามไทยผักซี่นี่ เมื่อน่ะงัวเขาสวนพี่น้อง ผักบัวกับบ่ค่อยงามพี่น้องผักบ่งามปีนี้ งัวเขาสวนมันกินมักถั่วเบิดเลย มักแตงก็ขี้หลายเนาะ กูดกูดกีดกีด มักถั่วก็งัวกัดเบิดพี่น้องเอ้ย ปลูกหยังก็บ่พอได้พอดี สวนสว่าก็ยังงัวเขาสิแตกเบิดเลย สิริเอาผักบัวนำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่งกินเนาะผักกาดนี่ เก็บผักก็เด้อท่านผู้ชมบัดนี้ก็สิริผักบัวกันไปเฮ็ดกิน <laughs> กระบาบลูกกูถือ ถือธงถือไถ่ อืม ว่าสิไปทำงานพี่น้องเอ้ย ล่าสุดผัดบ่มีผู้ใหญ่พาไป อยากไปสิตาย อืม แล้วแม่เก็บผักซะก่อน เต็มกระซามท่านผู้ชม ผักชีผักบัวผักหอมเปาะไปตำแจ่ว บาปลูกข่อยเนาะหอบธงหอบไถ่ออกมาว่าสิได้ไปเฮ็ดงาน แต่บ่มีผู้ใหญ่พาไปซะ โอ้ยเอาธงออกมาเนาะตากระบาบ พังเบิ่งเขาตอบมาอีกก่อนลูกเขาบ่ทันตอบมา
เพราะว่าจะพาไป
มันกินน้ำเย็นหั่นติ
มันเย็น
เอามาคืนนี่เด้ กินน้ำเย็น ไข้ขึ้นอีกแล้วก็ไปหาหมอแล้ว อ่าถงพี่น้องเอ้ย ป้าสู้สิไปเที่ยวติอันนี้น่ะ อีหยังแบบคือโพดคือโพดทะฮิรัน ผู้ หอมบักลั่นกับบักนักๆ ถ้าบ่ได้ไปก็ถ้าบ่ได้ไปก็พังเบิ่งมื้อนี้กับมื้ออื่นแล้วก็โจ๊ะ
โอ้ยบ่ได้ไปก็บ่ไปเลยเลย
โพ ฮิลานกับแม่โทรมาหาอามื้อเช้านี่ กำลังหางานอยู่กรุงเทพให้อยู่ว่าซั่น
โอ้ยหาได้ไว้แน่เหตุจากกรุงเทพ
มีแต่ไปซ้ำดอกพริกถาหาเงินลงมาว่าซั่นคันมีเงินงานซ้ำดอกพริกนะเราว่า เราก็พยายามหาให้อยู่ เพิ่นโทรมาเมื่อเช้านี่พี่น้องพี่นางแม่ของฮิรันนั่นแหละ อันลูกไผ่ของแม่เฒ่าเฮือนใกล้เฮาเด้พี่น้องโฮงสีหั่นเด้ อันนี้กระเป๋าฮิรัน <laughs> ให้กูสิไปกรุงเทพ <coughs> มีแต่อันรอมันหายคำตอบมา ไปถามลูกเจ้หน้าแดงเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยกับ เขาบ่ไปซ้ำตะกี้ว่าสิไปกับลูกสาวเจ้หน้าแดง เขาสิลงกรุงเทพแล้ว ก็เลยบ่ได้ไป
ปลาลุงไม่ล่ะ
ไข้ขึ้นซะบ่ เฮ้ยบ่ได้ขึ้นนะ ปวดหัวซะบ่
เบิ่งรู้
<coughs> หากระซื่นคือว่าเราไปกินน้ำเย็นเมื่อคืนนี่ บ่ได้ถือน้ำร้อนไป กินน้ำเย็นมันขึ้นโลดได้ อ่ะสิไปเฮ็ดกินกับพี่น้องเอ้ย
มาผู้หญิงเพิ่นสึกผมกำลังสิไปตัด
ตัว น้องมอดสิไปมื้ออื่นพี่น้อง นี่มาส่วนที่แท็กไปตัดผม ไปมื้ออื่นล่ะ อ่าที่แท็กว่าให้รอวันพุธพู้ อันอันนี้สาขาของน้องมอดพี่น้องที่แท็กนะให้รอวันพุธ แล้วบัดนี้พัดในเฮียงน้องแคทนะพัดอัน ตะกี้ว่าสิไปมื้อนี้ กับลูกสาวเจนาแดงพัดลูกสาวเจนาแดงพัดบ่ไปซ้ำบัดนี้พัดสิรออั่น พัดบ่มีผู้ใหญ่พาไปลูกสาวเจนาแดงพัดสิลงกรุงเทพ ก็เลยแห้ว มีแต่รอคำตอบจากน้องแคทว่าเออเขาสิเอาบ่ผู้ชายสามคนอ้ายหำแหล่ดีแท็กแล้วก็ฮีรัน
ทำแหละมันเป็นงานอะไร
มันหำแหล่พัด เคยไปเฮ็ดงานมาก่อนหั้นนะก็เลยว่าถามน้องแคทมันก่อน งานน่ะใกล้ๆน้องแคทนั่นแหละ ล้างผักแล้วพี่น้อง
ให้บักแทกมา สุดท้าย
ซอยแล้วเรียบร้อยแล้วมะกอกก็สิตำแจ่วเฮ้ยเขาสิแกงมะกอกใส่เขียดเป็นบ่ ฮะ น้ำเย็นนะตักน้ำเย็นนะมาใส่ จังเลือก เอามาอีกมันจะสิไปจกได้ เย็นออกเย็นน้ำมัน อันน่ะ เขียดบักละลายนี่ นี่เอาว่าเลือกเขียดโม่ออก
เอาไปดิ
ไหนคือย่างอยู่ซะ
มาตัวเดียวสองตัว
บ้าบักละลายน่ะเขียดโม่
สามตัว สี่ตัวมันน้อยมันบ่เห็น
ได้จักโตแล้วเลือกออกได้จักโต
ตัว หาหกตัวนะ
มื้อนี้เฮาแกงใส่ข้าวเบื่อท่านผู้ชม บ่ได้ใส่ข้าวขัวเนาะ ผักก็ใส่เป็นกันซ้ำโลดพี่น้อง
โอ้ยเอ้ย
โอ้ ผักชีผักบัว
มาตาผมถ้าเราเดี๋ยวไปอื่นเดี๋ยวมา
แกงใส่บักขามพี่น้องแล้วก็ใส่มะกอกนำ
ตัดผมไป
สิแล้วแล้วแหละสิแกงแล้วแล้วล่ะ ไอ้มด น้องมดมาส่วน พี่แขกไปตัดผมพี่น้องกินข้าวแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนไป เมื่ออื่นน้องมดมันสิไปก่อนพี่น้องไปวันอาทิตย์ อยากได้ไปงานของน้องมดผู้เด้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย งานได้ไวกันว่างแม่นไปก่อนแล้วนะพี่น้องเอ้ย อืม ผักเป็นผัก มีลาบเทานำท่านผู้ชมเพราะว่า ชาวว่าเพิ่นแบ่งออกมาให้แล้วก็จงไว้ให้อัน เคยแหลนกินตอนเพลนำว่าซั่นหม้องเฮ็ดงานซุเพิ่น ลาบเทาใส่หอยเชอรี่ นี่จ้ะท่านผู้ชมหน้าตาแกงเขียดเฮา แซ่บพี่น้องเอ้ย ผักซีเฮาแกงใส่บักกอกสองหน่วยพี่น้อง ผักซีผักบัวเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเช้าวันนี้ กินข้าวนำอาก่อนเด้อมอสเอ้ย มอสกินข้าวนำอาก่อนเด้อ มาพี่น้องมึงกินละบ่ กินน้ำอาก่อนก็ได้จังไปตัดผมนะพอกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม อ่าพบพอกัน คลิปหน้าขอบคุณถูกกำลังใจพี่น้องคอมเมนต์คำติชมนะคะ
ทางเมื่อมึง ตัวที่น้อย